มาเลยลูกมาเลยเดินมา นี่แหละครับ สวยประหารของแท้ครับ และคู่ชกของเขาเนี่ย มีดีกรีเป็นหมอด้วย สวยด้วยนะครับ เสียงปรบมือต้อนรับนักสู้จากเชียงใหม่ หมอปิ่น เอกบาร์เบอร์
Next up, coming up from Chiang Mai, the far northern of Thailand, Dr. Pin A. Barber for the red corner.
ข้อมูลครับน้องน้องปิ่นครับอ่าคิดเหมือนผมไหมครับ ย้อนหลังกลับไปเมื่อปีเศษเศษๆนี่จำกันได้ไหมฮะสุภาพสตรีบนเวทีที่เป็นกรรมการอยู่ณตอนนี้ฉายาของเขาก็คือ ขวาท่อนสุ่มเสียงปรบมือให้กับกรรมการแพรพลอย นี่แหละครับ เตะขี้เมาเดี้ยงมาแล้วครับ ที่ร้านข้าวต้ม
นั่นแหละมันมีที่มาที่ไป
ถูกต้องครับ
ขวาท่อนซุงคือน้ำหนัก
อ่าน้ำหนักแข้ง
หรือว่าความแรง
เธอเตะขวาได้ได้แบบหนักแรงมากนะครับ ปัญหาของแพรพลอยที่ไปได้ไม่สุดทางก็คือ เตะขวาหนักแต่ไม่เคยเตะขวาเลย
ยกไม่ขึ้น อ๋อนึกว่ายกไม่ขึ้นไม่หนัก
เตะซ้ายอย่างเดียว
ไม่เมื่อสักครู่
หยอกหยอกกันนะหยอกหยอกน้อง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 
รถถังที่มาทำหน้าที่เป็นลูกเขยของค่ายนี้ใช่ไหมครับ เป็นลูกเขยค่าย
เป็นลูกเขยที่ดีมากๆนะครับ ลูกใส่กองดินนะครับบ้านนี้ลูกดกนะครับ มีลูก 16 คนนะครับชกมวยหมดทุกคน ตอนนี้ generation ที่ 3 นะครับ ก็คือหลานๆบรรดาหลานๆก็มาชกมวยทุกคนด้วยนะครับอ่าไม่นานจากนี้ไปก็คงจะชกรถถังนี่แหละครับ
นะครับเรามาดูลีลาไหว้ครูของนักมวยคู่นี้กันนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ประวัติของนักมวยฝ่ายแดงครับ ปินทัไทยเอกบาร์เบอร์ครับชื่อนักมวยนะฮะหรือว่าเรารู้จักในนามของหมอปิ่นนี่คนนี้ จริงๆก็คือหทัยรัตน์ณเชียงใหม่ครับชื่อเล่นชื่อปิ่นอายุ 25 ปีนะครับ
เชียงใหม่เชียงใหม่ว่าไงครับ
ดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าบุพชาติล้วนงามตางามล้ำค่านครพิงค์
ตัวจริงครับมิสเตอร์ป๋อง เจ็ดสิบกว่าจังหวัดนี่ได้หมดไหม
ก็ประมาณสักหกสิบแล้วกันฮะประมาณสักหกสิบแล้วกัน
ยกเว้นอุบลบ้านเกิดจำไม่ได้
อุบลนี่จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไม่เป็นไรอย่างนี้สินะฮะอะหมอปิ่นต่อนะฮะ
มันยาวเกิน
สูง 158เซนติเมตรนะครับ ก็มีหัวหน้าคณะชื่ออาจารย์เอกนะครับเทรนเนอร์อาจารย์รันนะฮะคุณสุจินแล้วก็โอชินะครับนักมวยในดวงใจก็คือนครพิงค์นครพิงค์ฝูงบิน 41 นะครับเป็นคุณพ่อเองนะฮะว่าอย่างนั้น แล้วก็
ถ้าเกิดประเมินจากสายตานะครับ แน่นอนแหละครับ ความขาวอยู่ที่น้องปิ่นแน่นอนนะครับ สาวจากเชียงใหม่ครับ
เดี๋ยวนี้เขาวิจารณ์มวยอย่างนั้นแล้วครับ
อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ วิจารณ์ต้องอาวุธนะ
เป็นหมอสนามเป็นหมอมวยโดยตรงนะครับ
ใช่
คือไปดูแลรักษาดูอาการของนักมวยก็โด่งดังขึ้นมา แล้วก็เวลาว่างเธอก็จะไปซ้อมมวย
อืม
นะครับ ซ้อมมวยเสร็จปุ๊บเกิดอาการคันไม้คันมือก็อยากจะขึ้นชกบนเวที พอขึ้นชกบนเวทีไฟต์แรกเป็นยังไงรู้ไหมฮะ
เป็นไงฮะ
หงายท้องฟางงาง
โอ้ยปากหักเลยเหรอ
โอ้ดีนะคันไม้คันมือไปชกมวยแต่ว่าถ้าคันตามร่างกายนี่ก็ต้องหาหมอ
อ่าครับผม
โอ้ นะฮะสำหรับทางด้านของน้องนัทสไปซี่แคทลูกทรายกองดินนะฮะ โอ้โห คนนี้นี่ก็ชื่อจริงก็คือนวลพัฒน์อิ่มเอิบนะครับ หรือว่าน้องนัทนั่นเองนะฮะ อายุ 29 ปีสูง 172เซนติเมตรครับ เป็นคนกรุงเทพมหานครนั่นเอง
กรุงเทพดุจเทพสร้างเมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวังงามเรืองรองเมืองหลวงของประเทศไทย หลาย ๆ คนอาจจะไม่ทราบนะครับว่ากรุงเทพมหานครมีคำว่าจังหวัดด้วยนะครับ
อือหือนะ
ว่าแต่น้องนัทนี่อายุเท่าไหร่นะ
อ่า29
ผมไม่เชื่อ ผมนึกว่า 21 22
ทีมงานมาเพียบนะฮะ ทั้งบางยาก็มานะฮะอ่าโอ้มีทั้งเอ่อน้องดวงดาวน้อยเนี่ยนักมวยขวัญใจนะครับผมอ่าอะเดี๋ยวได้ดูกันนะครับว่ามวยคู่นี้นี่จะลงเอยกันแบบไหนนะครับ
อ่านี่สาวน้อยป่าแป้งนะครับ น้องปิ่นไหว้ครูสวยงามมากๆนะครับ
แม่ถ้ามี
เต็มที่เลยครับปิ่นครับให้เวลาสองชั่วโมงในการไหว้ครูครับ
โอ้โห
นี่
ถ้ามีการประกวด คุณหมอที่ไหว้ครูสวยนี่ท้าทุกประเทศนะครับ หมอปิ่น
ใช่ครับ ไม่มีใครที่จะไหว้ครูสวยมากกว่าหมอคนนี้ละ
ต่อให้เป็นหมอผู้ชายด้วย
ถูกต้องครับผม หรือแม้กระทั่งยังสับสนทางเพศก็คงจะสู้เธอไม่ได้แน่นอน นี่ครับ สวยงามมากนะครับ มวยไทยต้องมีการไหว้ครูแล้วก็นี่คืออัตลักษณ์ของมวยไทยนะครับ แล้วก็เนี่ยคือเธอให้ความใส่ใจในทุกอย่างนะครับของคำว่ามวยไทยจริง ๆ นะครับ สวยงามนะครับ ถ้าเกิดไม่มีการฝึกฝนด้วยความมีวินัยที่ยอดเยี่ยมเนี่ยจะไม่สามารถที่จะไหว้ครูได้สวยงามขนาดนี้
ข่าวว่าจะซ้อมมวยน้อยกว่าซ้อมไหว้ครู
ประมาณนั้นเลยนะครับ วันๆเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเธอจะฝึกไหว้ครูอยู่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ แบ่งเป็นเล่นโทรศัพท์อีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้มีเล่น
ซ้อมห้า
นะครับ
โทรศัพท์ด้วยเหรอ
เปอร์เซ็นต์ซ้อมห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม ครับอีกห้าเปอร์เซ็นต์นี้ก็ซ้อมหยอดแยะหยอดแยะ
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเออ
บอลเสียแล้วบอกบอลเสียแล้วอุ้ย
นี่มายังไงเนี่ยมาดมาดแขนครัวมายังไงเนี่ยฮะ
นี่ฮะ ไม่มีอะไรทำเหรอ ไม่มีใครจ้างงานเหรือทำไมมาวุ่นวายอะไรแถวนี้
ช่วงนี้ว่าง
ช่วงนี้ว่างอ่าเอาปรบมือให้น้องปิ่นด้วยนะครับ หรือว่าหมอปิ่นนั่นเองนะครับเนี่ยครับไหว้ครูสวยงามมากๆนะครับ
ครับ ที่มุมของน้องปิ่นฮะเหมือนหมอปิ่นมีโค้ชนายมาด้วยครับปรบมือให้โค้ชนายด้วยคนนี้คุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดี
โค้ชโค้ชนายยังชกใน ONE ลุมพินี ONE Championship อยู่นะครับ แม้ว่าจะยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าโค้ชนายก็แสดงศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ รอการกลับมาของโค้ชนายนะครับ ส่วนรถถังกับอาจารย์บอยท่าพระจันทร์นะครับ นี่มาแพ็คคู่เลยไม่รู้ว่าคาถาใครจะดีกว่ากันนะครับ ตอนนี้รถถังก็ตอนนี้ก็ไปนับถือศาสนาอิสลามแล้วนะครับ อาจารย์บอยท่าพระจันทร์นี่ก็พูดเรื่องอาพูดเรื่องเรื่องพระนะครับแต่ว่าไปด้วยกันได้
นี่นี่ฮะ อะวันนั้นที่สักห้าแถวมาด้วยนะพี่ป๋อง
อ่า ครับผมน้องปิ่นนี่ประมาณแปดแถวเลยนะครับ น้องปิ่นเนี่ย
สองนาทีนะครับ
ครับผม
ยกละสองนาที
ชกสองพักสองนะครับ แล้วก็ชกจริงนะครับ เราจะไม่กดดันน้องๆทั้งสองคนแน่นอนเพราะว่าน้องๆทั้งสองคนก็คงจะไม่มีเวลาซ้อมมากมายนักนะครับ แต่ว่าเชื่อเถอะนะครับว่าจะพยายามเต็มที่แน่นอนครับ ไม่ไม่ทำให้แฟนมวยเสียรู้สึกนะครับในการรอคอยครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
โอ้ดูคุณหมอนี่ยืนมวยนี่ใช้ได้เลยนะครับ ดูยืนมวยไม่แต่ต้องเดินเข้าใกล้นะครับ
ๆโอเค เรื่อยๆเรื่อยๆ
คุณหมอเพราะว่า
ไม่รีบไม่รีบเรื่อย
แข้งขายาวเหลือเกิน
ก็ได้เปรียบสรีระนะครับ
ๆค่อยๆค่อยๆโอเค
นัทสไปซ์แคทนะครับ ลูกใส่กองดินครับ
ไม่รีบครับไม่รีบ
สูงยาวดีเหลือเกินนะครับเนี่ยครับ ถ้าเกิดเป็นมวยถ้าเกิดไม่ตีเข่าแม่ตีตายเลยนะครับ แต่ตอนนี้เธอยังไม่มีเข่าสาดแข้งยาวๆก่อนนะครับ ปิ่นเดินเข้าหานะครับ ตัวเล็กเดินเปิดเกมเข้าหาครับอ่าประเภทนักลงทุน
แยกออกมาครับกรรมการแพรพลอยคนนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ค่อยๆค่อยๆ ไม่รีบไม่รีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ใช่ว่าตัดสินไปมาในกรรมการยกแข้งเองไม่ใช่นะครับ
ค่อยๆค่อยๆออกได้เลยออกได้เลย
จังหวะสร้างจังหวะกันนะครับถีบซ้ายครับน้องนัทแข้งขวาไม่โดนโยนขวาของโอ้โหยเอาละครับ โอ้
ใกล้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 ๆออกใกล้ใกล้ๆ
หนุ่มทั้งคู่นะฮะ นักมวยครับ
ก็ดูจังหวะมามาตีดูครับ
โอเคนิ่ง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 ค่อยค่อยค่อยออกเน้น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 
ดูสวยมากนะครับ
เข้าใกล้ใกล้ๆหน่อย
โอ้ดูเป็น
โอเค
เป็นมวยด้วยกันทั้งคู่แหละครับ
โอ้ย
นี่เอาสิเอาสิแหมโดนโดนหมัดไปเมื่อสักครู่นี้หมอมินพยักหน้ามา
โอเค เยี่ยม ค่อยๆครับ ค่อย
ทีนี้เป็นมวยอยู่แล้วนะครับอ่าโดนมาเยอะเจ็บมาเยอะเหมือนกันนะครับอ่าชกมวยยังไงให้ยังสวยวันสวยคืนครับ ไปถามเคล็ดลับกันได้นะครับอ่าเดินเข้าหาครับน้องปิ่น
ๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
ถีบซ้ายครับนัด
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ save อาวุธเยอะ
ปิ่นขยับเข้าไปเตะขวาครับหมัดขวาหมัดซ้ายเอาละครับขยับเตะขวาครับปิ่นหมัดขวาขึ้นมาโยนเย็บซ้ายจากปิ่นครับแข้งขวาของนัท
ๆไม่ต้องรีบ
ปิ่นเตะขวา
โอ้โห
ไม่รีบครับไม่รีบ
หมดยกที่หนึ่งครับปรบมือดังๆหน่อย
The first round has ended.
น้ำน้ำแข็งราดนะไม่รีบ
เอ้า น้อยลุกขึ้นมาเอ้ามา
สวยสวยครับเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โห นี่เป็นไงผ่านไปยกแรกพี่แอดดี้มิสเตอร์ป๋อง
ครับ คือบอกได้เลยนะครับ
ชื่นชม
ถ้าเกิดไม่มีการฟิตซ้อมเตรียมตัวที่ดีในระดับหนึ่งเนี่ย
ไม่ต้องเดินเยอะนะ ไม่ต้องเดินเยอะ
ออกอาวุธอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
นวดขาหน่อยนะนวดขาหน่อย
แค่ขึ้นเวทีก็โอ้ขาสั่นแล้วครับ
ขาสั่นแล้วครับพี่แอด
นี่ถือชื่นชมเลยครับ ชื่นชมทั้งคู่เลย
เปลี่ยนไม่ต้องเร่ง
แค่ขึ้นเวทีท่ามกลางคนดูขนาดนี้แล้ว
เน้นๆไม่ต้องพุไม่ต้องหาใช้แรงเยอะมันใช้แรงเยอะ
บรรยากาศดูนะครับ
ใช่ครับ
ชกกลางตรงนะฮะ
ยืนถอยถอย ไม่ต้องวิ่งเข้าหาเขา
แล้วแล้วทั้งคู่มาชกที่สยามพารากอนด้วยสิครับ
โต้โต้แล้วโต้เฉยรับแล้ว
ครับ
ขนาดเราเนี่ย
โต้เฉย
มาสยามพารากอนเรายังรู้สึกแบบแปลกหูแปลกตาเลยอะ
เกือบคือถ้าให้เดินไปตรงโน้นตรงนี้ไม่บอกว่าตรงไหนนี่หลงเลยนะครับ
ครับผม
จริงๆนักมวยทั้งคู่น่าจะเข้ามาช้อปปิ้งมากกว่าไม่ได้ไม่น่าขึ้นมาบนเวทีใช่ไหมฮะ
อ่า
รับแล้วโต้พอครับไม่ต้อง
ใช่ครับ อะ
หมดเวลาแล้วแป๊บเดียว ไม่ไหวออก
ก็บรรดูนะบรรดาครูบาอาจารย์ที่สอนที่มุมนะครับ
สองนาทีสองนาทีเวลาเยอะนะ
ทางน้องนัทก็จะมีอาจารย์อยู่สามท่านด้วยกัน รถถังนะครับ อาจารย์รถถังอาจารย์บอยนะครับแล้วก็น้องซาดิเนียปะเนี่ย
โอเคไหมโอเคไหม
นะครับ
สบายสบายไม่ต้องรีบ
ดวงดาวน้อยนะครับลูกชายกองดินนะครับ
ไม่ต้องรีบ
และข้างล่างอีกประมาณ 3 รวมทั้งหมดประมาณ 8 ท่านด้วยกันนะครับครูบาอาจารย์ทาสปอร์ตมุมน้ำเงิน 8 ท่าน
ตีให้สนุกตีให้สนุก ตบมือหน่อยแล้วตบมือหน่อยทีมเรา
ลูกทรายกองดินล้วนๆเลย
ถูกต้องครับ
ตบมือหน่อย
ทั้ง
For the blue corner, we have like eight coaches over
ค่อยๆเล่น
ทั้ง
there.
ทั้งลูกสาวแล้วก็
ไม่มีอะไรเสียหายครับค่อยๆเล่น
ลูกชายแล้วก็ลูกเขยนะฮะส่วนมุมแดงครับ คนเดียวอยู่ครับ ปิ่นบอกว่าไม่ต้องสอนรู้หมดแล้วนะฮะ
And for the red corners, we just need only one coach.
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนครับ ไม่ต้องเร่งนะ ไม่ต้องเอาคืนเนี้ย
ใส่กระจับ ผู้หญิงต่อยมวยต้องใส่กระจับไหม
ต้องใส่
ต้องใส่นะครับ
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ
ก็จะมี กระจับ
มีเครื่องป้องกันครับ
อ่ามีเครื่องป้องกันของผู้หญิงอยู่
โอ้โห
อย่ารีบ อย่ารีบ เบรกไว้เบรกไว้
ลีลาของน้องนัทเมื่อสักครู่นี้ขวายาวออกได้ดีเลยครับ
โอเค ดีดีเป็นเป็นไม่รีบโอเค
เข้าตาว่างั้นเถอะ
เบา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 
ก็เป็นสไตล์ที่ต้องใช้วิธีนี้นะครับ
ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ
คุณหมอนี่ต้องเดิน
ใช้แรงเยอะ
เดินเข้าใกล้ อยู่ห่างนี่เข้าระยะแข้งน้องนัทแน่นอน แล้วก็ต้องหมัด
เปลี่ยนไม่ต้องรีบ
เตะขาต่อยหมัดที่ตามสูตรเลยครับสูตรสำเร็จมวยเสียเปรียบช่วงครับนี่ครับเตะขาต่อยหมัด
โอ้โหแข้งกันคือแข้งครับ แล้วก็ตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับ หมอปิ่น
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่านี่จริงจังเลยนะครับทั้งคู่ครับ
เปลี่ยนไม่รีบไม่รีบไม่รีบ โอเค ไม่เป็นไร ไม่รีบ
โอ้ถือว่าชกแล้วผู้ชายอายอะครับ
ช้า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 
แล้วก็มายืนสบตากันเล็กน้อยครับ ไม่เป็นไรครับแบบให้พักบ้างอ่ายืดหยุ่นครับ เพราะว่าใช้พลังกันเยอะมากนะครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอเค จังหวะดีๆแน่นๆเข้าใกล้ๆโอเค
เตะหนึ่งสองครับหมอปิ่น จิ้มซ้ายครับ
ขาได้
น้องนัทโมโหหรือยัง โดนเตะไปอีกแล้วน้องนัทโมโหหรือยัง โมโหหรือยัง
แค่แค่แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ถ้าเกิดถ้าเกิดยังไม่โมโหก็ไม่ต้องตอบโต้ รับแค่เขาอย่างเดียว
เรื่อยๆครับโอเค
โอ้โหเอาอย่างนั้นนะอ่ามา
โอเคเยี่ยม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 
แต่ช่วงยาวที่เขาได้เปรียบอยู่แล้วนะน้องนัทนะอ้าวจังหวะออกแข้งนั้นดีเลย ดูน้องปิ่นยังจะแก้ยังไงเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยมส่งดีๆส่งดีๆ
ถ้าจะน้องนัทนี่ป้องกันตัวดีนะกาดไม่มีหล่นเลยนะครับ
โอเค รับแล้วโต้ได้
ตั้งเพราะว่าอ่านว่ายังไงคุณหมอนี่ต้องใช้หมัดแน่
ไม่รีบไม่รีบ โอเคเยี่ยมเยี่ยมออกได้ออกได้
และที่สำคัญนี่ยังห้าแถวของน้องนัทเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับ
ฮะรู้ครับ
โอ้ถ้าห้าแถวช่วยได้ขนาดนี้นี่สิบแถวก็คง
นิดนึงเอานิดนึงโอเคโอเค
โอ้ขวาครับแทงซ้ายครับ
โอเค โอเคเยี่ยมพอพอพอ
เอาละครับจะหมดแล้วครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดนักมวยหมดกองเชียร์เป็นลมนะครับ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เยี่ยม
หมดยกที่สองครับ
ปรบมืออีกได้ครับปรบมือเป็นรอบที่สามรอบที่สี่รอบที่ห้าเลย
เยี่ยมเยี่ยม
ครับ
Let's hear it for the second round. What a ferocious fight.
คือจริงๆแล้วเราบอกว่าน้องๆทั้งสองคนต่อยกันแค่สองสลึงก็พอ แต่ตอนนี้ต่อยกันเกินบาทแล้ว
เยี่ยมเลยเห็นไหมชนะปลายยก
โอ้โห
จริงจังมากนะครับ จริงจังมาก
มีภาพช้านะครับบน
เทน้ำเทน้ำพี่เทน้ำพี่เทน้ำพี่
มอนิเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ
เทน้ำพี่เทน้ำพี่เทน้ำพี่
เนี่ยครับก็ถือว่าได้ได้ใช้อาวุธแล้วก็ออกอาวุธอย่างเต็มประสิทธิภาพทั้งคู่นะครับ
เทน้ำอีกน้ำน้ำน้ำแข็งไปไหนน้ำแข็งไว้พี่หน่อย
ไม่มีเหยาะแหยะเลยนะครับ มีความเป็นมืออาชีพสูงจริง
เปิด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 
ๆ ครับเนี่ยครับน้องนัทครับ
เร็วเลยสบายเลย
ก็เริ่มจะหายใจทางปาก
เข้มเลย
นะ
Even though this round we only have like two minutes for each round, but both fighters has doing their best on the ring.
การเป็นครูมวยเนี่ย ได้คุยกับน้องๆนักมวยดัง ๆ หลาย ๆ คนละทั้งดังทั้งไม่ดังเขาบอกว่า
อ่าว่าไง
คือสอนสอนมวยเนี่ย การไปชกเองเนี่ยเหนื่อยน้อยกว่า สอนคนอื่นเนี่ยเหนื่อยมากกว่า
โอ้โหจริงไหมต้องตะโกนใช่ไหมด้วยตัวเองแต่สอนคนอื่นเนี่ยบางทีทำไม่ได้ดังใจอย่างที่เราสอนนะ
ใช่ครับ อ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนค่อยๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมสองหยอดสุดท้ายสวยมากเลย ไม่ต้องรีบออกอาวุธนิดๆเรา
เวลาภรรยาของรถถังนะครับ น้องไอด้าขึ้นชกเนี่ยรถถังจะไม่จริงจังขนาดนี้นะครับ
เยี่ยมเปลี่ยนค่อยๆนะสุดท้าย
เฮ้ยมีเครือเว้ย
แต่วันนี้น้องน้องนัทขึ้นชกนี่ดูมันจริงจังมากเกินไปหรือเปล่า
มีคือ เจ้าถังมีเครือ
ถ้าเกิดผมเป็นไอด้าผมก็ต้องคิดแหละครับ
เอายกสุดท้ายครับยกนี้
เนี่ยถอยได้
Now it's time for the final round.
โอเค โอเค เยี่ยม เยี่ยม โอเค
คุณหมอ ลุยเลยนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเน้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 น
ดูว่าจะ เดินได้ครบสองนาทีหรือเปล่า
ดูจังหวะนี้โอเค ไม่รีบ
โอ้นี้จริงจังมากนะครับแหมชื่นชมเลยนะครับทั้งคู่ครับเตะขาครับน้องนัทโอ้ขวาทีหนึ่งหมอปิ่นถึงตัวครับพยายามจะใช้ลูกเหยียบเสียดสีนะครับหมอปิ่นครับแม้ว่าจะเล็กกว่าก็ตาม
เปลี่ยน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 เข้าไปใกล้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 ๆเข้าไปเตะใกล้ใกล้
น้องนัทยังเดินเข้าหานะครับ สูงยาวดีกว่ายาวกว่า เอ้า
วนออกวนออกโอเคเยี่ยมออกอาวุธได้ใกล้ๆนะอย่าห่างนะ
ขยับนะครับเตะขวาครับแหม่แกสาดแข้งยาวๆสวยนะครับน้องนัท
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเย้
เตะขวาขึ้นไปไปปลายเท้าหน่อยครับหมอปิ่นครับเอาละครับรถถังแล้วก็คุณบอยชอบพยันสั่งให้น้องนัทเดินเข้าหาครับดูสาดแข้งยาวๆครับนี่ครับเตะขวาไปสูงหมอปิ่นโมโหโมโหครับอ่าจะมาเตะก้านคอได้ยังไง
โอเคเยี่ยม
โอ้แข้งขาคู่คู่นี่เข้าขอบจริงๆเวลาเข้ากายกรรมการเนี่ย
สวยๆอย่างเดียวก่อนสวยๆนะ ค่อยๆเยี่ยมเยี่ยมไม่ต้องซีเรียสแต่สนุก
หลังจากที่เร่งกันระยะหนึ่งนะครับ ขอออกมาหอบก่อนครับ ให้หอบคนละสิบทีไม่เกินนี้ครับ แล้วก็ออกอาวุธกันต่อครับ
อ่าโอเคเยี่ยมไม่เป็นไรไม่รีบไม่เป็นไรไม่เข้าไม่เป็นไร
โอ้โหถือว่าเป็นคู่มวยคู่ที่ชกกันสนุกเลยนะครับสำหรับทางด้านหมอปิ่นแล้วก็น้องนัทครับ
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวอ่า
เตะขวาสวยครับหมอปิ่นแม่เตะขวาคืนแล้วก็ต่อยขวาตามครับ
เยี่ยมดูดีๆต่อยเตะขวาต่อยขวา
นี่เขาเรียกว่าเด็กสวยดุของแท้ครับ
เด้นิ่งไม่เป็นไรดูดีๆขาเดียวมีขาขวาอย่างเดียว
ครบยกนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยครับ
What a warrior fight for tonight.
โอ้ต้องชื่นชมนะครับไม่ห่วงสวยแล้วก็อืมชกแบบจริงจังมาก
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับปิด
เสมอกันครับ
Ladies and gentlemen, we have a draw.
ก็ต้องชื่นชมนะครับเสียงปรบมือ
ผู้ชม
เดี๋ยวหันมาทางพี่ด้วยนะทางพี่ด้วยซ้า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 ยเป็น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 
เอาละครับ ขอบคุณหมอปิ่นนะครับ แล้วก็
ตรงนี้นะครับ
น้องนัทนะครับ น้องนัทสไปซี่แคทลูกใส่กองดินมากๆนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เสียงปรบมือให้กับทั้งคู่บนเวทีด้วยครับ
Make some noise.